สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายเค้กเนาะค่ะ ค่ะ คุณยายเค้กนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นเสียงปริศนาเนาะค่ะ ห้องออกมาบอกเลขสามตัวจะจะว่าซั่นหรือว่าเสียงผีจังซั่นเนาะคุณ
แม่นแม่นมันเป็นเสียงปริศนา
ยายเนาะ ปริศนา ค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณยายเค้กเพิ่นสิให้ตัวเลข ตัวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดี
คุณยายเค้กสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายเค้กเนาะค่ะ
ค่ะ
คุณยายเค้กนี่เพิ่นมาเพิ่นฝันเนาะค่ะ แต่บ่ได้มาติดตามเพิ่นเฮิงเติบแล้วเนาะคุณยายเนาะ
แม่นโดนแล้วล่ะมันบ่ฝัน
ค่ะนี่กำลัง ค่ะกำลังมา
มันบ่ฝันบัดมันบ่ฝันมันก็บ่ฝันได้เว้ย
เห็นเพิ่นอยู่บ้านเนาะค่ะ อืมค่ะ
ก็ฝัน เมื่อคืนวานล่ะนี่ฝัน
ค่ะฝันจังไดค่ะคุณยาย
ฝันว่านั่งอยู่กับหมู่นี่ล่ะ นั่งกับหมู่อยู่เรือนนี่ล่ะ
ค่ะ
นั่งอยู่กันสี่ห้าคนนี่ล่ะ ในความฝันนะ
ค่ะนั่งคุยกันเล่นจังซี่บ่
นั่งคุยกันเล่นนี่ล่ะ
ค่ะ
บาดนี้เฮานั่นเพิ่นอุ้มเด็กน้อยพร้อม
เด็กน้อยมาแต่ไสค่ะ
เด็กน้อยนั่นเพิ่นว่าลูกเฮา
โอ
เฮาว่าเฮามีลูกซ้ำเฒ่า
้
อืม
ลูกผู้ชายผู้บักใหญ่ขาวจูนพูนเฮาอุ้มเฮาก็ตั้งของเขาจังซี้เฮาก็อุ้มลูกเฮาอยู่จังซี้ เฮาก็เว้ากันเล่น โซกันเล่น คือเฮามาเล่นนำกันนี่ล่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าคือจังลูกเจ้าของนี่
คือจั่งลูกเจ้าของก็ยังว่า
หมวดมานั่งเล่นนี่ก็ว่าลูกคุณยาย
แม่น
โอ
เพราะว่า
้
คุณยายก็ได้ลูกซ้ำเฒ่าบ่ว่าในความฝันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกนั่นจะเป็นผู้ใหญ่ใดเลยเอามาตั้งแล้วว่าเขาผู้บักใหญ่หนึ่งก็โซ
ผู้ชายหรือผู้หญิงค่ะ
กันผู้ชาย
โอ
โอ้
เสื้อ้ผ้าไว้นุ่งได้แต่ว่าหักผู้ใหญ่อ้วนจ้ำม่ำอยู่
โอ้อ้วนจันมั่มขาวจนพูนบ่
อ๋อ
แม่นขาวจนโพน บัดนี้ก็เว้ากันสี่ห้าคนบัดนี้ก็ นั่งอยู่บัดคือจังคั่วจุงสั่นละบัด บัดอีง้อนี่ล่ะอีง้อหลานนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าเอ้าเว้ากันหลายเว้ากันโดนเมื่อยหลาย เอานี่หนึ่งหมึกอื้อเอาไปกินแหน่เพิ่นว่าเพิ่นก็
อันหนึ่งมันอื้อมาให้กิน
เพิ่นเอาหนึ่งหมึกอื้ออยู่ในครัวน่ะก่อนมาให้
โอ้ ลูกก็ได้หนึ่งบักอื้อก็มีผู้เอามาให้กิน
หนึ่งบักอื้อก็เอามาให้แบบเหลืองงามแล้วหนึ่งบักอื้ออุ้ยหน่วยบักใหญ่เอามาหนึ่งมาสู่หมู่กินกิ
อืม ค่ะ
นจะมากินหนึ่งบักอื้อ
หนึ่งเป็นหน่วยหรือผ่าเปียง
หนึ่งเป็นหน่วยมาให้กินเลยบักอื้อน่ะ
มุ่นหนึ่งครึ่งเลย
แม่น
โอ
เพิ่นว่า
เทิง้ได้ลูกน้อยเทิงได้กิน
เทิงได้ลูกน้อยเทิงได้กินกับหมู่ใส่ปลาขาวมาหมู่ก็กินแซวนำกันในความฝันนะ
อื ม ค่ะ
บัดนี้มีผู้หนึ่งเพิ่นว่าอันคันหมานงวดนี้ก็ซื้อเอาซะติล่ะ 104เพิ่นว่า
ผู้หนึงนั้นเว้าออก
หากบ่เห็นคนใด
แต่หันบ่เห็นคนได้ยินแต่เสียง
บ่ได้ยินแต่เพิ่นเว้าแต่เสียงมา
โอ
โอ้
ก็ซื้อเอาเพิ่นว่า104เพิ่นว่า
้ อืม
เพิ่นเว้านั่นนะ
หมู่นั่ง
เสียงเว้ามานั่นนะ
หมู่นั่งอยู่นำกัน ได้ยินบ่
หมู่นั่งนำกันนั่นก็บ่ได้ยินผัดได้ยินแต่คุณยายผู้เดียว
โอ
ในความฝัน้น่ะ
เป็นเสียงปริศนาเนาะคุณ
ปริศนา
เป็นเสียง
ยายเนาะ
เนาะ
ปริศนามาเลย คุณยายนี่สิบ่แนมเห็นคนใดแต่สิได้ยินเสียงเพิ่นเว้ามา
ค่ะเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายบัด
เสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชายเพิ่นเว้ามา
อืม
เพิ่นว่าเอากัน
ห่วย
หนึ่งมื้อก็กินอิ่มล่ะลูกเจ้าก็ได้ล่ะงวดนี้เจ้าก็ซื้อเอาเพิ่นว่า104เพิ่นว่า
สิบ่โศกบัก
ค่ะ
เพิ่นเว้าซ้ำนี่ล่ะ
ใหญ่บ่หึ
โอ้แปลว่าคุณยายสิมีโชค
เนาะคุณยาย
แม่น
เลยนี่
สิบ่โศกบักใหญ่บ่ฝันยามใดบ่เคยว่าคุณยายนี่สิฝันว่าไผมาบอกนี่
บ่
แม่น
มีแต่ตีเอาเนาะคุณยายเนาะ
มีแต่ตีเอา
บอกเป็นโตเลยเนาะ
อันนี้บอกเพิ่นโตเลย104เพิ่นว่า
โอ้ย 104
อันเจ้าก็ลูกเจ้าก็ได้ซ้ำเฒ่าเพิ่นว่า บักอื้อเจ้าก็ได้กินจนอิ่มนี่เพิ่นว่า เจ้าย่านี่ มากมายเพิ่นว่าซื้อเอา104งวดนี่เพิ่นว่าเบิ่ง้
โอ ได้ยิน
ยายก็ฮู้เมื่อเบิ่งติล่ะ
ได้ยินคักบ่คุณยาย
ได้ยินคักฮอดในหู
อืม
แต่ว่าหมู่อยู่นำกันนั่นบ่ได้ยิน
บ่ได้ยิน
เป็นเสียงปริศนา
เป็นเสียงปริศนา
ได้ยินเฉพาะยายเนาะ
ได้ยินเฉพาะยายผู้เดียว
ค่ะ
อ๋อ
ยายฝันบ่ยาวเดะ ฝันแล้วก็หูเมื่อ
ฝันซ้ำนี่ก็ฮู้เมื่อ
ค่ะ
หูเมื่อแจ้งลุกมานึ่งข้าวบัดนี้
โอ้ฝันขอนสิแจ้ง
ตัวเลขนี่ก็104เนาะ
แม่น104
เอาของมาให้กินก็เอามากินอยู่เรือนเนาะ
บ้านเลขที่คุณยายเด้
27
27
แม่น
โอ้
อืม
ลูกน้อยก็ได้ปรากฏว่าเจ้าของนี่หมู่ว่าลูกเจ้าของเจ้าของก็ว่ามีลูกซ้ำเฒ่า
เจ้าของก็ว่ามีลูกตามเต้าอุ้มเอาเล่นกับหมู่
ในความฝันนั่นก็มั่นใจคัก
อ๋อ
แม่น
ว่าลูกเจ้าของ
เออ
บ่ได้ออกบ่ได้ม่านเนาะ
บ่ได้ออกบ่ได้ม่านหักว่าลูก
อืม หันว่าลูกเจ้าของ
เป็นโตคนขึ้นมาเลย
เป็นโตคนผู้กำลังสิฮู้นั่งนี่ล่ะ เพิ่นกำลังสิฮู้นั่งนี่ล่ะหากเพิ่นเป็นเพศชาย
อ๋อ ดีใจบ่ค่ะได้
ค่ะ
ก็ดีใจยังว่า
ลูกน้อย โอ้ย ฝันว่าได้ลูกน้อยก็ดีใจบ่ค่อยเนาะ
แม่นดีใจยังว่า
โชคหมานคักเนาะ
ฝันบ่ยาวดอกยาย
แม่น
ลูกน้อยก็ได้
นี่ฝันบ่ยาวฝันสั้นๆแต่ว่าได้ใจความ
ลูกน้อยก็ได้กินก็ได้กิน แม่นค่ะ
ค่ะ
ฝันส่ำนี้ล่ะยายก็ฮู้เมื่อ
ได้กินก็ได้กิน
แต่เก่านี้
เอ๊กูคือฝันแปลกแท้น้อว่ะ
มันก็บ่แม่นสิมีศูนย์คือเพิ่นบอก เพราะว่าหนึ่งบักอื้อไผเขาก็ต้องพาเนาะ
แม่น
บ่แม่นเฮ็ด
อันนี้เพิ่น
สังขยา
หลานนั่นล่ะเพิ่นนึ่งแล้วเพิ่นนุ่มเนาะเฮ้ออย่าเว้าหลายนี่นึ่งอื้อพากันกินบ่ล่ะพากันจกกินจกกินบัด
เอากินกินเพิ่นว่าจั่งซี้บ่
หนึ่งเบิดหน่วย
นึ่งเบิดหน่วยมันยกมาให้
อ๋อ
พากันจกกินจกกินบักอื้อกินจนอิ่มก็หูเมื่อ
ค่ะ
อ๋อ
หัวกูฝันตัวนี่ว่ะ
หูเมื่อบ่ได้หูเมื่อซื่อๆเนาะได้ยินมาบอกเลข
เออ
อิ่มเต็มซ้ำเนาะ
พร้อม เสียงปริศนาแผ่วมาเอง
มัน แม่นอันตัวนี้ก็จื่อได้คักๆน่ะ104นี่
โอ้อายุคุณยายเด้
เมื่อไหร่ก็64
64
64 ปีเนาะ
64อยู่คุณยายก็64
ค่ะ
ก็
ก็
บ่แน่เนาะตัดเอาไปตัดลองเบิ่งเนาะ
เอาตัดเล่น
ให้ตัดหมุนเอาเลยเนาะ
ในหันเออแม่นแม่นให้ FC เพิ่น
4004 1 1001จังซี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะไผมักบ้านเลขที่ก็
ก็สิ
จัดเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่น ก็ตัดเล่น
ค่ะ
ผู้ใดมากะจัด
เพราะว่า
1441
อีหยังก็มาฮอดเรือนเบิดเด็กน้อยก็เกิดขึ้นมาเอาเองว่าเป็นลูกเจ้าของ
แม่น
ค่ะ
บักอือนะหนึ่งเบิดหน่วยเนาะ
บักอื้อน่ะหนึ่งหมดหน่วยบัดเพิ่นคือจั่งมันเป็นครัวจั่งซั้นล่ะคือจั่งย่าเพิ่นนั่งอะเพิ่นป้อนมาเลยได้หลานนั่นก็ได้อีง้อื
อ มก่อน
ป้อนมาให้เลย
เอ้าเพิ่นว่าเอ้าจั่งซั้นก็เฮาก็วางลูกไว้เฮาก็รับเอานำหลานก็มาสู่หมู่กินหมู่ก็กินแซวๆกินกินกินบัดนี้ว่าซั่นพากันกินเนี่ยมื้ออื้อโจกินโจกิน
กินกินว่าจั่งซี้บ่ ค่ะค่ะ
โอ้
ตัวเลขคุณยายเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นก็104ฝันว่า
แม่น
เสียงปริศนาเอื้อนบอกเนาะ
แม่น
104บ้านเลขที่ของเพิ่นก็27เนาะค่ะ
27 แม่น
ค่ะได้ยินเฉพาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
27
ค่ะเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
จ้ะเป็นแนวทางให้ FC เนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะก็
แล้วแต่
มีซ้ำนี่เนาะค่ะคุณยายเนาะ
เล่นกลับหมุนเอาในหั้นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางเนาะค่ะขอบคุณค่ะค่ะคลิปนี้มาสรุปตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะค่ะคุณยายเค้กนี่เพิ่นได้ยินเสียงปริศนาเนาะค่ะเอิ้นออกมาเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณยาย
บ่เห็นโตเห็นแต่เสียงค่ะได้ยินแต่เสียงเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะตัวเลขเพิ่นเอิ้นออกมาเนาะค่ะ104ค่ะ104เด้อเพิ่นว่า104ค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นก็27ค่ะ วันที่16กันยายนพ.ศ. 2568ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมานลำลำรวยๆเฮ่งๆปังๆไปกับความฝันของคุณยายเค้กเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลข ให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ทันกดติดตามเจ้คำขอฝากช่องเจ้คำสามตัวเต็งนำเด้อค่ะ ถ้ามีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หม้องใด เจ้คำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ